สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
พอดีได้หน่อยไปซื้อเอ้ยขายของใช่ไหมไปขายของกันนันนี้
Yes, yes.
สนุกไหม
Yeah, I guess.
แล้วอาทิตย์นี้ต้องการต้องไปเองนะ
Yeah, no.
ขายกับแมทธิวสองคนนะแล้วก็ไป early
What is Matthew going?
I think Matthew might might go with you. You might be lonely. Go alone
Okay, okay.
and let him uh you know annoy you.
Oh, oh,
ให้มัน annoy you นะ
great.
อ๋อหรือว่าอยากอยู่คนเดียวอยากไปคน เดียว
I don't mind.
เออให้ให้แมทธิวไปกวนนะดีละช่วยได้นิดหน่อย
Okay.
พอดีได้หน่อยไปอ่าขายของอะนะพี่น้องวันอาทิตย์ก็ได้เงินมายังบ่ได้แบ่งกันอยู่ <laughs> ยังบ่มีเวลาแบ่งกันอยู่
Yeah.
มาฮอดก็วุ่นวายขายกะปิเนาะมาถึงก็วุ่นวายแล้วได้กี่บาทมานับดูสินับดูสิได้กี่บาท
Oh, no. Um, I can't. <laughs> Why did we do this now?
ให้แม่ทำเหรอของของน้ามีดนานี้ด้วยสี่สิบ
thirty. That's fifty.
ห้าสิบห้าสิบห้าห้าสิบห้าใช่ไหม fifty five ใช่ไหมห้าสิบห้าดีใจไม่ได้เงิน
Yeah. Yeah.
ไปวันเดียวเองนะเนี่ย
I mean, I have to half it with Matthew, but uh,
แล้วทำไมไม่ไปทุกอาทิตย์ If you go every week you might be rich.
hmm? Yeah, but what would I sell?
เอ้าก็ซื้ออันเก่าๆนี่แหละคนก็ซื้ออันเก่าๆนี่แหละ
Mm.
หนึ่งสองสามให้แม่เอเชียหน่อยสิแม่ชอบคอยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอาขยับไปไกลๆหน่อยมันจะได้มองเห็น
Okay.
วีดเห็นไหมเออเห็นปะ
Yeah. No, it's wonky.
มองกี่เหรอ
Yeah. Oh well.
ทำไมมาถึงไม่มองล่ะ
It's just slightly that way.
ก็มันหนักข้างนี้
Yeah. Oh well. Just leave it.
กล่องมันหนักข้างหนึ่งพี่น้อง ถ้ามันเอียงก็สร้างหัวมันตัวเด้อมันหนักข้างหนึ่งห้าสิบห้าใช่ไหม
We can watch it later. Mm-hmm.
หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นหกสิบเป็น sixty
Mm-hmm.
หกสิบไหนพูดสิ
หกสิบ
หกสิบพาว
หกสิบ pound.
แม่บอกหกสิบบาทเด็กบอกไม่ใช่หกสิบพาว
Yeah.
แต่ไทยแลนด์เขาคอพปอนด์หกสิบปอนด์
Mm.
หกสิบพาวอยู่นี่เขาเอิ่นพาวพี่น้องหกสิบเป็นเจ็ดสิบอู้ไม่ใช่เลยร้อยอยู่เหรอกะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอู้มันอาจจะได้ร้อยอยู่นะเนี่ย
Mm-hmm.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวพรุ่งนี้วันถ้าไม่พรุ่งนี้ก็วันศุกร์เดี๋ยวแม่จะไปหาเสื้อผ้าแมทธิวอีกรู้สึกว่าเสื้อผ้าแมทธิวมันจะเล็ก
Okay.
เล็กอีก
Yeah.
เพราะว่าแมทธิวโตเร็วมาก
Mm.
ของก้าก็เอามาขายบ้างนะมันไม่ได้ใส่เลยนะ
Yeah. I know.
ตัวไหนที่ไม่ได้ไม่ได้ใส่นะลูกชอบแต่มันใส่ไม่ได้มันไม่เก่าก็เอามาโละโละบ้างมันรกหนึ่ง
Okay.
สองสามจะไปรื้อออกมาหมดล่ะ
Mm.
Don't take everything <laughs> off again.
Okay.
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านั่นอะไรอีกบาทหนึ่งสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเอานี่ไงอีกตัวหนึ่ง
Wait, is that a hundred already?
เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสิบห้า p มันมาจากไหนเนี่ย eighty-five p มาจากไหนเนี่ย
Change maybe?
ชัวร์
Yeah, because I had in my pocket like a few five p's and ten p's and stuff.
ลองนับดูสิมันกี่บาทเอากี่นับไปเท่าไหร่เมื่อกี้ลงลงลืมข่าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบห้า p อะไรเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยอู
Oh, yeah.
้
Wow.
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งร้อยแปด one hundred and eight pound
Mm-hmm.
fifty p อื
Yeah. Wow.
มจะเอาคนละกี่บาทล่ะทีนี้
More than Matthew.
No,
<laughs> Why?
have to make the same. นั่นนี่ tell you don't be greedy. หนึ่ง
Oh.
สองสามแต่ละแมทธิวอยู่ไหนแมทธิวอยู่นี่ ก็คนละห้าสิบพาวก็ได้เยอะอยู่ อ๋ออยากไปคนเดียวจะได้เอาเยอะกว่าเนาะว่า งั้น
Yeah, let's go on my own next time.
ไม่ได้นอนตีอยู่
There's no way Matthew even wore any of those clothes.
ของแมทธิวขายเยอะกว่าของก้าอีก
I know.
ตอน ดีเอ็น ดี เอ็น แม่ก็ขายแต่ของไม่ของของเจสสิก้าไม่มีใครดูเลย
It's because they're rubbish.
ก็ก็แม่ซื้อให้อาแต่แบบดีๆเนาะ
Yeah.
แม่ซื้อให้แมทธิวแบบดีๆเจสสิก้าซื้อเอาแต่ของตัวเองแบบ
It was all your stuff. Don't be silly.
ของแม่เหรอ
Yeah. All my old, all my old stuff that you bought me.
You sure?
Mm. Most of them were.
จริงอ่ะ
Yeah. Oh, you can give me the change. <laughs>
ฮะ
Oh, that can be that can be mine.
fifty p
Yeah, just it's only fifty p. You can give it to me.
No มันโอเค
<laughs> Yeah. <laughs>
แต่แม่จะไปเออไป change เอาแมทธิว coin ก่อน
What's that?
ได้คนละกี่บาท
Oh, I went blurry. Wait, so how much do I get?
นับดูสิ
Uh,
fifty fifty four pound I think fifty five I think
fifty. Four. Yeah. Okay.
you have more than Matthew one pound fifty fifty
fifty-five fifty.
อืม
Okay.
อ่าเจ๊กาต้อง pay your own uh, rent you know
Hmm.
you have to pay your own rent this week.
I mean the eight pound.
Yeah.
Oh, okay.
แต่ที่นี่ชอบให้แม่เอา coin กันไง
Oh, I've got to run tomorrow
Why?
for sports day. I've got to run around the field four times.
เลย
Yeah.
เอาอยู่
So if I come back home and go to bed, then you know why.
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ใช่สี่สิบ five pound ไหมเนี่ยหนึ่งสอง five pound ดีกว่า ก็แลก ten pound กับแมทธิว
Mm-hmm.
แลก ten pound แมทธิวไหนดูซิได้กี่บาท หนึ่งสองสามสี่ห้า fifty two fifty three pound
Okay.
อ่ะตรงนี้ทำไมมันอ๋ออ๋ออ๋อนี่ปัน pound
You give that to me. <laughs>
อ่าหนึ่งสองสามสี่ fifty four pound คุณคิดว่าจะแลกไหมจะ exchange ไหม
Mm, no, I'll keep it because I need to buy stuff.
You like to have a change บ่
Yeah. I need it for when I sell as well.
อืมเดี๋ยวถ้าเรื่องใส่นี่ไว้ เดี๋ยวแม่จะเอาไป ใส่
Yeah, I'll have that extra stuff then.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Oi, what you got there?
What?
Oh, the money we made.
What?
Really?
One hundred and eight pound, Andy.
Is that what Jessica
Yeah.
uh, baby sell at the car boot?
Yeah. เดี๋ยวแม่จะไปใส่บอกแม่เทียวนะว่าแม่เอาไปใส่ piggy bank แล้ว
Okay.
กี่นาทีผ่านไปสิบนาที
Yeah.
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องเจอกันคลิปหน้านี่อย่างที่ดีสวยๆงามๆสิมาบอกให้ฟังมื้อนี้ก็อ่าได้เงินหนึ่งร้อยแปดปอนด์เนาะหนึ่งร้อยแปด
Yeah.
one hundred eight pound แล้วก็แบ่งคนละห้าสิบห้าสิบสี่ปอนด์แบ่งกันคนละห้าสิบสี่ปอนด์แล้วก็อ่าคันเป็นเงินไทยก็จักบาทบอกกันร้อยหนึ่งร้อยปอนด์กับสี่พันสี่พันสี่พี่น้องแต่สี่พันสี่เนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิดให้หน่อย ปิดให้หน่อยปิดให้หน่อย.